ชื่อนายค่ะธงชัย makeup
ลูกค้าเล่าให้ฟังว่าอะไร
ก็คือแบบว่าจองชุดแต่งงานนะคะเราแถมพรี Wedding ให้รูป10รูปแบบลูกค้าคือเหมือนบางคนเขาไม่คิดอะไรใช่ไหมพี่ตาแบบว่า
อ่าอ่าอ่า
เออไม่เป็นไรแค่10รูปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเห็นรูปจริงแล้วแบบโอ๊ยมันก็สวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ
อ่า อ่าก็ขายไฟเพิ่ม
ใช่ขายไฟเพิ่ม
ขายภาพเพิ่มขาย
ใช่
retouch เพิ่ม
ใช่รวมๆแล้วขายไฟประมาณ50,000
อ่า
เช่าชุดที่30,000
ที่ขายไฟใบละกี่บาท
1,600ซื้อขั้นต่ำแบบ20รูป30รูปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบประมาณนั้น
อืม ถ้าตรงไปตรงมาพี่ตั๊กเชื่อว่าว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกคนเขารับได้
อืมอืม
อันนี้คือการที่จะต้องตกลงกันก่อนที่จะจ่ายตังค์ไม่ใช่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าไม่รู้
ใช่ ใช่เป็นการจกตา
บ่าวสาวก็มีดราม่ากันในกลุ่มว่าเฮ้ย
ใช่
ฉันเสียความรู้สึกเพิ่งรู้จักลูกค้าประมาณ 2-3 เคสอะไรอย่างเงี้ยที่มาเช่าชุดแต่งงานพี่ตั๊กใหม่มันมีแค่ใบเสร็จรับเงิน
อืม อืม
คือเขาไม่ได้รอบคอบกับใบสัญญาลูกค้าก็รู้สึกแบบแย่ก็เลยแบบมาหาร้านใหม่
อืม เออ
พี่ makeup หลายๆท่านก็ไม่อยากให้ทุกคนเจอแบบนี้
อืม
เนาะก็หวังว่าเสียงพวกเราจะดังพอสำหรับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย